ก่อนอื่นก็ต้อง ยินดีกับทางลำพูนนะครับที่เขาสามารถปลดล็อกเกมของเขาได้นะครับส่วน รูปเกมวันนี้มันถามว่าพอใจไหมมันก็พอใจระดับหนึ่งนะครับนักเตะทุกคน ลงไปเล่นก็ตามตามแท็กติกของเราที่เราเตรียมตัวมานะครับแต่เพียงแต่ว่า เราเสียง่ายไปหน่อย นะครับแล้วก็จะสังเกตได้ว่าพอเริ่มครึ่งหลังมา เราก็พยายามครองบอลเล่นตามสไตล์เรานะครับถึงแม้จะมีแบบปรับเปลี่ยนผู้เล่นบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็มีโอกาสได้ยิงหลายครั้ง นะครับแต่ว่ามันเป็นประตูไม่ได้นะมันก็เลยต้องต้องกลับไปแก้ไขกันต่อนะครับจะสังเกตได้ว่า ทั้งเกมอะ ลำพูนแทบไม่มีโอกาสได้ยิงเลย นะผู้รักษาประตูเรา ได้โอกาสเซฟน้อยมาก เพียงแต่ว่าเราคว้าโอกาสตรงนั้นไม่ได้เองเรามีโอกาส จบแต่ว่าเราทำไม่ได้นั่นก็คือต้องต้องกลับไปแก้ไข นะครับแต้มข้างทีมอันดับล่างๆก็อาจจะไล่เรามาเนาะเราก็เลยต้องต้องพยายาม ไปทบทวนกันใหม่นะครับผมว่าเวลานี้ มันไม่ใช่เวลาที่แบบว่าเออเราจะไปโทษใคร นะครับมันมีคำตอบเดียวคือเราต้องต้องไปคุยกับทีมเราก่อน นะครับว่าเราเราจะแก้ไขตรงนี้ยังไงเพราะว่าทุกนัดที่เราเล่นมันก็ตามแผนตามสไตล์ นะครับแต่เพียงแต่ว่าฟุตบอลบางจังหวะมันทำไม่ได้ จะสังเกตได้ว่า เรา จะทำประตูเขาแต่พอเสีย มันมาจากความผิดพลาดของเราเองมันเป็นข้อผิดพลาดส่วนบุคคลของทีมเรามากกว่าซึ่ง มันกลับมาอีกแล้ว ต้องขอโทษนะขอโทษแฟนบอลที่ตามมาเชียร์หรือว่า ชมอยู่ทางบ้านอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่า ถ้าจะโทษใครสักคนหนึ่งมาโทษที่ผมนะผมว่า ผมผมพอใจกับน้องๆทุกคนนะทุกคนลงไปเล่นได้ตามแท็กติกตอบโจทย์ของแท็กติกกับวิธีการหมดเลยแต่เพียงแต่ว่าเราเราสร้าง โอกาสแล้วเราทำให้มันเป็นสกอร์ไม่ได้แค่นั้นเองครับก็ อยากให้เป็นกำลังใจให้กันนะครับนัดหน้าก็มาส่งกำลังใจส่งเสียงเชียร์นะครับก็จะพยายามแก้ไขข้อบกพร่องนะครับแล้วก็ เรียกศรัทธากลับมาแล้วก็มอบความสุขให้กับแฟนบอลทุกคนนะครับขอบคุณครับ